เทศบาลนครตรัง ขอเชิญร่วมรับฟังเสวนาสาธารณะ งานฉลองนครา100 ปีทับเที่ยง ครั้งที่ 2 ตอน ชาวตรังใจกว้าง สร้างแต่ความดี
บอกเล่าเรื่องราวด้านศาสนา วัฒนธรรม วิถีคนทับเที่ยง จากผู้เสวนาหลากหลายวงการอาทิ พระพรหมจริยาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ อาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิต บก.วานิชสุนทรนนท์ดำเนินรายการโดยดีเจชื่อดังเขียวเสวย
พร้อมบอกเล่าเรื่องราวในวันพฤหัสบดีที่ 26 มีนาคม ณ สวนสาธารณะสักกะพังสุรินทร์ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
มาร่วมภาคภูมิใจ ย้อนอดีต มองปัจจุบัน ฝันถึงอนาคต ในงาน ฉลองนครา100 ปีทับเที่ยง จัดโดยเทศบาลนครตรัง